เบานะคะ ไปเลยค่ะแอบโซ่มา
พี่
ไม่เก็บ
พี่แอฟค่ะล่าสุดพาน้อง
พ่อ
ค่ะ
ปีใหม่ไปทำบุญกับคุณปู่หรือคุณตาครับวันพ่อ
อืม
วันพ่อใช่ไหมคะอ๋อ
วัน
ไม่ได้ไปทำบุญนะคะ
เป็นภาพเก่า
อืม
ที่เราลง
ใช่ค่ะหมายถึงว่าแอฟรวมภาพที่ปีใหม่ทำกิจกรรมทั้งหลายกับคุณตาค่ะซึ่งจริงๆมันก็มีหลายๆด้านที่
อืม
เอาง่ายๆว่าตอนนี้คือคุณตาคือช่วยแอฟเลี้ยงปีใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ต้องยอมรับว่าจะหารูปวันพ่อตอนนี้คือระหว่างคุณตากับหลานเนี่ยมีรูปน่าจะเยอะกว่าแอฟแล้วค่ะก็เลยเป็นรูปปีใหม่ด้วย
อย่างปีนี้มี moment อะไรพิเศษระหว่างตากับหลานไหมคะในวันพ่อ
อุ๊ยเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะเอาเป็นว่าเป็นครั้งแรกที่คุณตาแอฟว่ามีเกือบร้องไห้อะค่ะ
เออ ยังไงคะเล่าโมเมนต์
คืออยู่ๆปีใหม่ก็ขอล้างเท้าคุณตาซึ่งคุณตาคิดว่าแอฟเตรียมมา
ค่ะ
อืม
ซึ่งแอฟไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะปรากฏว่าวันนั้นเขาก็ขอล้างเท้าคุณตาแล้วก็ทำการ์ดให้คุณตาค่ะ
อืม
ค่ะ
แรกเลยใช่ไหมคะ
เป็นปีแรกค่ะและแอฟไม่ได้บอกค่ะไม่ได้บอกอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะเขาทำเอง
อย่าง moment นั้นนอกจากคุณตาแบบเกือบร้องไห้แล้วพี่แอฟร้องเกือบร้องไหมคะ
คุณตาแบบ คือด้วยความเป็นคุณแม่ก็คือซึ้งด้วยแล้วก็งงด้วยค่ะว่าแบบเอ๊ะเขาทำไมเขาถึงคิดจะทำแบบนี้เองอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็คือวันแม่เขาก็จะล้างเท้าแอฟหรือคุณยายอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็คงคิดขึ้นมาเองแล้วเขาก็ทำแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขาทำกับคุณตาอะไรเงี้ยค่ะ
เราได้ถามน้องไหมคะว่าแบบใครสอนมาอะไรแบบนี้
คืออันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้แอฟว่าน่าจะเป็นทางโรงเรียนค่ะเพราะว่าทางโรงเรียนก็จะปลูกฝังเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก
อ่า
อืมอย่างพอคุณตาอวยพรอะไรให้น้องปีใหม่ไหมคะ
ก็ให้เป็นเด็กดีเนี่ยแหละค่ะ
นอกจากล้างเท้าแล้วยังมีของขวัญอะไรให้คุณตาไหมครับตัวน้องปีใหม่
เขาทำการ์ดค่ะ คือปกติปีใหม่เขาจะเป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อืม
ทุกจริงๆตอนเนี้ยทุกวาระโอกาสก็จะวาดการ์ดให้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างน้องเขามีแบบโทรศัพท์หาคุณพ่อบ้างไหมคะพี่แอฟ
ไม่หมายถึง
อืม น้องปีใหม่โทรหาพี่สงกรานต์ไหมครับ
ปกติไม่ได้โทรค่ะก็เจอก็เจอหมายถึงว่ามารับก็มารับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปีนี้เขาก็ไปอยู่กับพี่สงกรานต์ใช่ไหมคะ
ไม่ได้โทรคุยกัน
อย่างวันพ่อ
ถ้าตรงวันพ่อเลยไม่ได้ตรงวันค่ะปีนี้แต่ว่าเหมือนเจอก่อนหน้าวันพ่ออะค่ะ
อ๋อเขาก็มีการ์ดอะไรให้พ่อปกติไหมครับพี่แอฟหรือยังไง
อาพอดีเจอก่อนวันพ่ออะค่ะ เพราะว่าบางทีมันก็เป็นแล้วแต่เขานัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือวันพ่อที่สงกรานต์ก็คือติดธุระ ไม่แอปกลัวไหมว่า
แอฟไม่ทราบแอฟไม่ได้ถามค่ะ
คนจะมองกลัวไหมว่าคนจะมองแบบวันสำคัญทำไมวันพ่อกับลูกไม่อยู่ด้วยกัน
เอาจริงๆนะคะมาถึงระดับนี้แล้วคือไม่ได้กลัวว่าใครจะมองยังไงทุกวันนี้แคร์อย่างเดียวว่าลูกจะเป็นยังไงแต่คราวนี้ลูก
อืม
happy เราก็ happy ค่ะแค่นั้นเองเพราะลูกไม่ทราบหรอกค่ะว่าใครจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเอาแค่ลูกเรา
อืม
ก็คือเขาก็ได้เจอกันปกติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็เจอกันประมาณอาทิตย์ละครั้งปกติอยู่แล้วค่ะแต่คราวนี้จะตรงวันไม่ตรงวันอะไรก็คือแล้วแต่เขานัดนะคะ
คือพี่สงกรานต์จะเป็นคนนัดวันเอง หรือว่าทาง
ก็เป็นการตกลงร่วมกันนะคะคือก็ต้องว่างตรงกันทั้งสองฝ่ายอะ
พี่แอฟหนูขออนุญาตถามค่ะล่าสุดมันมีข่าวลือว่าพี่สงกรานต์จะแต่งงานกับเขา
จะ อืม
กลัวจะมีผลกระทบกับน้องปีใหม่ไหมคะว่าแบบเขาไม่เห็นข่าว สะเทือนใจ
เขาไม่เห็นข่าว
พี่แอฟทราบหรือยังพี่แอฟ
เออพี่แอฟทราบข่าว
ไม่ทราบตรงเนี้ย
มีแบบ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วรู้ด้วยว่าเป็นข่าวลือ
ซึ่งเราก็ยังไม่
<laughs> คือตอบไปแอฟเสร็จสรรพแล้วเป็นข่าวลือแน่ใจเหรอ
เออ
<laughs> ไม่ทราบจริงๆค่ะก็มาทราบตรงเนี้ยค่ะ
อืม
มีคนรอบข้างมาถามพี่แอฟบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเพิ่งได้ยินครั้งแรกตรงเนี้ยค่ะ
ก็คือมันเกิดข่าวลือขึ้นไงพี่แอฟกลัว
อืม
ค่ะ
กลัวแบบว่าถ้าน้องทราบแบบจะเราแบบกลัวจะกระทบกับน้องยังไง
เอาจริงๆไม่ทราบแล้วก็ไม่เคยคิดก็เลยยังไม่ได้คิดว่า ว่ายังไงอะค่ะแต่ว่าสำหรับแอฟนะคะแอฟรู้สึกว่า แอฟเอาอยู่สำหรับในเรื่องลูกนะคะแอฟว่าแอฟให้ความรักความอบอุ่นเขาแบบเต็มที่พร้อมที่จะไม่ว่าจะเจออะไรยังไงสถานการณ์เหตุการณ์ไหนแอฟว่าแอฟดูแลเขาได้ในเรื่องของทั้งภายนอกภายในหมายถึงเรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมแต่ในมุมของพี่แอฟเองพี่แอฟโอเคใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าข่าวลือตรงนี้มันเกิดขึ้นจริงอะไรประมาณเนี้ย
แอฟไม่มีความเห็นนะคะในเรื่องนี้ค่ะ
เออ อืม
แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เป็นห่วงความรู้สึกของปีใหม่คือแอฟในฐานะของแม่คือขอบคุณมากๆจริงๆค่ะคือมันไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าการที่รู้ว่ามีคนรักและเป็นห่วงลูกค่ะ
เออ อืม อืมแต่พี่แอฟเอาอยู่เนาะแน่นอนนะโอเค
สู้ค่ะเอาอยู่อยู่แล้วค่ะไม่คือเพื่อ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แอฟ
ลูกได้ทุกอย่างค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับพี่แอฟ
ขอบคุณค่ะ